ซื้อมดได้ที่ไหนบ้างนะสำหรับคนที่อยากจะลองเลี้ยงมดนะ แล้วก็เป็นสายพร้อมเปย์นะ ผมแนะนำเลยนะว่าการซื้อมดเนี่ยง่ายที่สุดแล้ว แล้วผมเองก็คนหนึ่งนะที่ยอมซื้อ เพราะว่าปีนี้มันเป็นปีที่ไม่เจอเลยอะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายก็เลยไปดูตามเว็บไซต์ตาม Facebook อะไรพวกเนี้ยซึ่งเว็บไซต์นะจะมีอยู่ สอง เว็บไซต์นะที่เป็นของประเทศไทยแล้วผมเห็นอยู่นะ ก็จะมี ดับเบิลยู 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 ดอท แอนส์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะ ซึ่งเห็นโลโก้เนี่ยทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วแหละ คุณกานต์คนแรก ๆ เลยนะที่มาชวนเลี้ยงมดในประเทศไทย ในเว็บนี้ก็จะมีขายทั้งหลอดทดลอง อุปกรณ์การเลี้ยงต่างๆ รวมถึงพวก เอาเวอร์ด้วย แล้วก็จะมีมดมาขายด้วยนะ ซึ่งมดเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ อาจจะเป็นว่าจับอะไรได้ก็เอามาขายอะประมาณนั้นแล้วกัน อีกเว็บหนึ่งนะครับก็คือ สยาม แอนส์ ดอท คอม เป็นอีกร้านหนึ่งที่ขายมดนะ ด้านในมีมดอย่างเดียวนะ จากที่เห็นนะ คืออย่างอื่นเนี่ยมีขึ้นชื่อแต่ไม่ได้ขายก็เลยไม่แน่ใจว่ายังไง ส่วนเว็บซื้อของอย่างพวกเว็บ Shopee Lazada นะ คุณตัดทิ้งได้เลยนะ เพราะว่าเว็บพวกนี้เขาไม่อนุญาตให้ขายสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตว่าถ้าเกิดใครขายปั๊บก็โดนแบนเลย <laughs> สำหรับทาง Facebook ก็มีขายเหมือนกัน ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าเขาแอบขายกันนะ ไม่ได้ขายกันแบบตรงโคมนะว่าแบบเออวันนี้มีมดคันไฟมาขายนะ ใครอยากซื้อมั่งคุยได้เลย เพราะ Facebook เนี่ยก็มีกฎห้ามซื้อขายสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน ดังนั้นเวลาเราจะซื้อขายมดใน Facebook เนี่ยห้ามไปพิมพ์ในคอมเมนต์หรือในกลุ่มเด็ดขาดเลยนะว่าขอซื้อหน่อยได้ไหมขอขายหน่อยได้ไหมอะไรแบบเนี้ยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวกลุ่มปิดเพจปิดเอาดื้อๆเลย ส่วนวิธีซื้อเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันนะว่าซื้อยังไง กลุ่มหลักๆเลยก็คือ Thailand Ant Keeping Group กลุ่มคนเลี้ยงมด กลุ่มนี้ห้ามซื้อขายมดนะ แต่คุยกันได้สอบถามได้ ส่วนใหญ่ก็ถ่ายคลิปถ่ายรูปมาถามกันนั่นแหละ กลุ่มนี้น่าจะใหญ่ที่สุดในไทยแล้วแหละ ส่วนกลุ่มอื่นก็มีอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไม่ได้พูดถึง <laughs> แล้วก็จะมีกลุ่ม Ant Thailand ซื้อมด ขายมด แลกเปลี่ยนมด สอบถามเกี่ยวกับมด แล้วก็ Ant Book แบ่งปันหนังสือมด กลุ่มคนเลี้ยงมด นางพญา ทั้งหมดเนี้ยต้องบอกเลยนะว่าจะไม่มีการซื้อขายให้เห็นในกลุ่ม แล้วจะไม่มีตัวอักษรแปลกๆด้วยแบบว่าเออเราอ่านแล้วเรารู้ว่าเป็นการขายอะแต่มันเขียนแปลกๆอะส่วนใหญ่ก็จะบอกชื่อมดแล้วก็บอกอะไรนิดหน่อย แล้วก็จะเป็นรูปจดหมายคือให้ inbox ไปหา อย่างทีก็จะถามว่าเนี่ยใช่มดง่ามหรือเปล่า แล้วก็เป็นรูปจดหมายไงแล้วก็จะรู้แล้วว่าเออเนี่ยคือการซื้อการขายนั่นเอง <laughs> ซึ่งวิธีการซื้อขายใน Facebook เนี่ยต้อง inbox ส่วนตัวไปเท่านั้นนะครับ ห้ามโพสต์ห้ามแสดงความคิดเห็นอะไรทั้งสิ้น เพราะไม่งั้น Facebook แบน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 สำหรับใครสนใจก็ลองไปดูเลยนะครับ ว่ามีคนจับมดเก่งๆเนี่ยเยอะมากใน Facebook นะ ก็ทั้งหมดประมาณนี้กันนะครับสำหรับการซื้อขายมดนะ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูดูนะครับ ก็คลิปนี้สำหรับคนที่อยากได้มดนะครับ แล้วต้องการเอาเงินไปฟาดหัวมันเนี่ยก็จัดการเลยนะครับ ขอให้คนทุกคนได้เลี้ยงมดตามที่อยากได้นะครับ บ๊ายบาย